พร้อมนะ
นะ
อ่ะ
พี่พี่เวียคะลุคนี้คือแบบโหเห็นแล้ว
จ้ะ
เราจะเออเราจะอยู่กับลุค
หล่อมาก
ลุคนี้ไป
ลุคนี้ไปเรื่อยๆเลย
เออ แบดแบดนี้เลยไหมอ่ะ
เออลุคแบบ
ช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่พี่
อ่าแบบเป็น
ก็ยังไม่ได้ รับงานแบบยาวๆเนาะ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้คืออยากจะลุกไหนก็ได้เลย
อ่า
เพราะหลักๆตอนนี้ก็คือก็เลี้ยงลูกครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ขอเป็นลุคแบบโหดๆอย่างนี้ก่อนเหรอครับพี่เวียฮะหรือยังไงเออ
ก็แบบ เป็นเป็นช่วงๆอ่ะอืมเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะแบบว่าเริ่มแบบว่าอ่ะอยากจะเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม
แต่หลายคนชอบเนาะเพราะว่าแบบแต่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วฮะ
เป็นแบบ
เป็นลุค
<laughs>
นี้เออ
daddy เป็นลุค daddy
เออ
ใช่ไหมครับผม
พี่คุ้นไหมเวลาคนเรียก daddy อะไรอย่างเงี้ย
ก็เริ่มคุ้นแล้วนะฮะเริ่มคุ้นแล้วเพราะว่าเนาะก็แบบลูกก็นี่เข้าสี่เดือนแล้วครับก็เลี้ยงกันสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่าเออเราก็ เป็นพ่อได้เออ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าการเลี้ยงลูกมันก็สนุกมีความสุข นะครับอืม
แล้วคุณภรรยาเรียกอะไรคะ daddy ด้วยปะ
คุณภรรยานะครับเรียกเรียกพ่อเรียกป๊าป๊าคือเรียกแทนลูก
ค่ะ อ่า
เรียกแต่
เดี๋ยวนี้เวลาใช่ไหมเวลาคุยก็จะแบบว่าเอ๊ะดูป๊าป๊าด้วยนะครับประมาณเนี้ยฮะ
เดี๋ยวนี้คือพาน้องแบบทำคอนเทนต์ด้วยเยอะมากล่าสุดเป็นนักพากย์แล้วใช่ไหมคะ เดิน
ก็อยากให้มีส่วนร่วมเป็นครอบครัว
อ่า
ใช่ครับนี่กำลังคิดอยู่อยู่กับภรรยาเลยว่าแบบว่าด้วยความที่ภรรยาผมเขา อ่าพูดภาษาจีนได้
อ่า
บอกเขาอยากจะสอนลูกเป็นภาษาจีนแล้วแบบว่าทำคลิปได้ไหมอะไรเงี้ยผมบอกได้สิ
ไปไปเป็นหนังบ้าง
ดีเลยเพราะว่าเธอ พูดได้จะได้สอนป๊าป๊าด้วย
อ่า
<laughs> ครับก็แบบว่าหาอะไรทำแบบว่า เพราะเราอยู่บ้านเนาะเลี้ยงลูกอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็อยากแบบว่าเอออยากทำนู่นทำนี่จะได้ไม่เบื่อนะครับ
อืม
แสดงว่าคือเราก็พยายามแบบคิดคอนเทนต์หาคอนเทนต์ตลอด่
ใช ก็แบบว่าอยู่บ้านอะเนาะ ก็แบบว่าหานู่นหานี่ทำใช่ครับ
น้องให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือยังไงบ้างพี่
<laughs> ผมว่าเขาเป็นเด็กอารมณ์ดี
เออ
ก็ไม่ค่อยงอแงนะครับก็ก็โชคดีแล้วก็
ค่ะ
พัฒนาการดีเราก็รู้สึกว่าเออ เราได้เห็นเขาแบบว่าเติบโตในทุกๆวันอะไรเงี้ยมันก็มีความสุข ให้ความร่วมมือดีครับ เก่งอยู่นะวิลินครับใช่
งั้นแล้วคุณแม่ล่ะคะโหให้ความร่วมมือขนาดไหนครับพี่เวียค่ะ
ต้องบอกว่าผมให้ความร่วมมือ <laughs> เพราะผมเป็นลูกมือ
เออ เออ
คุณแม่เขาแบบว่าเป็นเรียกว่าเป็นลีดนะฮะในบ้านก็จะดูแลมือซ้ายดูแลลูกมือขวาดูแลผมอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ประมาณนั้นแหละฮะ
ภรรยาดีเด่นเลยนะแล้วก็รับผิดชอบสองสองทางเลย
ภรรยาดีเด่น ใช่ครับดูแล ได้ทั้งลูกแล้วก็ผัวเลยครับ
รวมจบ
<laughs> ครับผม
บางทีบางทีพี่พี่ พอพอทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราบางทีแบบว่าเกรงใจเขาก็เกรงใจภรรยาไหมบางทีอาจจะต้องรับผิดชอบหลายอย่างกลัวเขาเหนื่อยอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็จะต้องพยายามช่วยกัน
อืม
แล้วก็ถามตลอดว่าเอ่ออยากไปไหนไหมช่วงนี้เราไม่ได้แบบว่าต้องทำงานอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าหาเวลาแบบพักผ่อน
อืม
ไปต่างจังหวัดไปพักที่บ้านต่างจังหวัดเรื่อยๆนะครับจะได้แบบว่า ไม่ไม่จำเจเนาะใช่ใช่
อืมพี่เวียกลัวไหมคะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติเรากลับไปทำงานอย่างเงี้ยแล้วมันจะเกิดความคิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ย
ชัวร์
อืม
นะเพราะขนาดตอนนี้แค่แบบว่า ออกจากบ้านเวลามีงานนิดหน่อยก็ก็รู้สึกว่าคิดถึงจริงๆแล้ว
แป๊บเดียว
เราห่วง สมมุติว่าเราทำงานใช่ไหมครับ
เออ
ก็แสดงว่าภรรยาก็ต้องอยู่กับลูกสองคน
เออ
เราก็จะห่วงว่าเขาจะเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย
อ่า
เอ่อส่วนเวลาที่ภรรยาทำงานเขาก็จะห่วงก็ต้องพยายามแบบว่าเก็บสต็อกนมไว้ให้ผม
อ่า
อ่าเวลาเขาไม่อยู่ผมก็จะต้องมีหน้าที่คอยป้อน
อ่า
ก็แบบว่าฝึกไว้สลับเวลาที่เราอะต้องกลับมาเริ่มทำงานกันอะไรเงี้ย
อ่า
คือค่อยๆค่อยๆฝึกว่าเออถ้าเราวันหนึ่งต้องเริ่มกลับมาทำงานเราจะต้อง
อืม
ใช้วิธีเลี้ยงลูกแบบไหน
สลับสลับกัน
สลับสลับกันครับ
เออ
อย่างนี้เวลามีงานเราก็ต้องคุยกันใช่ไหมคะพี่เวียว่าตอนคนนี้รับเรารับไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วคุยกันตลอดตอนนี้คือถ้าใครมีงานก็จะต้องบอกว่ามีงานแบบนี้กี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยก็จะต้องแบบว่าปรึกษากัน
เออ เออ
กลัวถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วกลัวจะทำใจห่างลูกห่างเมีย
ใช่ เนาะ
อืม
ไม่ได้ไหมพี่
ผมว่าจริงๆแล้วก็กระเตงกระเตงกันไปได้เนาะ
อืม
อ่าอ่า
ถ้าลูกโตอีกนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วผมผมผมจะเริ่มแบบว่าถ่ายหนังอีกทีก็น่าจะช่วงเดือนเจ็ด
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกก็น่าจะเริ่มแปดเดือนเก้าเดือนก็อาจจะแบบว่าเริ่มแบบ
อ่า
เริ่มโตขึ้นอะไรเงี้ยวัคซงวัคซีนเริ่มแบบว่าแข็งแรงขึ้น
อืม อ่า
อาจจะออกนอกบ้านได้บ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบกระเตงกันไปได้
เออแสดง
ถ้าแบบว่าไม่ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ร้อนจนเกินไป
เออ
ก็คืออยากให้ไปโตในกองถ่าย
แสดงว่าวางอืมอืม
จริงอยากพาเขาไปด้วยเพราะว่าเราเราเลี้ยงกันเองเนาะเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเพราะเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เห็นครอบครัวหลายๆครอบครัวที่เขาก็พาลูกไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
จริงๆทุกที่มันคือโรงเรียนเนาะเราสามารถสอนได้ดูแลเขาได้อยู่ที่เราจัดการยังไงมากกว่า
อืม
อยากเขาให้อยากให้เขาซึมซับงานในวงการอีกด้วยหรือเปล่าครับพี่
เออ
จริงๆเฉยๆ
อืม
อืม
อยู่ที่เขาชอบเนาะ
เออ
เออจริงๆอยากให้เขาแบบอยู่กับ ให้ให้เขาเลือก
เออ
เออเด็กต้องเลือกเอง
กลัวน้องอยู่กับใครมากกว่ากันแล้วเขาจะติดแล้วเขากลายแบบว่ารักแล้วพ่อแม่แย่งความรักกันเองไหมฮะแบบ
จริงๆหลังจากที่เราเรียน
ไม่ฮะไม่ฮะ
ลูกรักเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือที่บ้านไม่เคยไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราเราเลี้ยงลูกแบบว่าอยากให้ลูกอ่ะอยู่ได้ทั้งกับพ่อแล้วก็กับแม่
เออ อ่า
มันจะ คือเรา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 จะรู้สึกในตอนที่แบบว่า คนใดคนหนึ่งไม่อยู่บ้านอ่ะ
อ่า
เขาจะแบบมีความลูกอ่ะจะมีความแบบว่ามองว่าอีกคนนึงไปไหน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากจะแบบเห็นสองคนอยู่ตลอด
อ่า
ใช่
มั่นใจว่าจะไม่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 ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในครอบครัวแน่นอนแล้วอะ
เนาะโอ้ไม่งั้น
เออ
ก็ยากนะ
สักพักพ่อกับ
เออ
เขาไม่กล้า
แม่น้อยใจกันเอง
เออ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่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 คิดว่าไม่ฮะคิดว่าไม่เพราะว่าเราอยากให้แบบว่าเขาเขาอยู่ได้ได้กับทั้งคู่
เออ อืมอืม กับคนอื่นตอนนี้น้องอยู่ได้ไหมพี่เวียร์ถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่แบบไม่ว่างนะจริงๆต้องมีคนอื่นมาดูอย่างเงี้ย
ตอนนี้ใช่ไหมก็มีก็มีฝั่งอ่าครอบครัวของคุณวิกกี้ก็จะมีอาม่าแล้วก็
อ่า เออ
อาอา
ฮะ
วันนี้เขาก็อยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ว่าวันนี้พ่อพ่อมาที่นี่ใช่ไหมแล้วแล้วเดี๋ยวพี่พี่วิกกี้ก็จะมาใช่ไหมครับมาดูหนังด้วยกันวันนี้ลูกก็อยู่กับอาม่าแล้วก็อยู่กับคุณอาอีกสองคน
ออกมาทำงานทั้งคู่ อ๋อ เออซึ่งก็อยู่ได้
อยู่ได้
เออ
มีปัญหาของเรื่องของการติดมือคนนั้นคนนี้ไหมคะพี่เวียค่ะ
อืม
ไม่ค่อยเพราะว่าเอ่ออาม่าเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเคยเคยมาเลี้ยงสองสามครั้ง
อืม
วิลินเขาจำได้
อืม
แล้วแบบอาม่าเลี้ยงลูกเก่ง ใช่
อ๋อ
เขามีวิธีจัดการมีนม
อ่า
มีของเล่นมีหนังสือให้อ่านให้เขาฟังอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ฮะ
เออ
วิดีโอคอลเดี๋ยวนี้โซเชียลใช่ไหม
เออ เออ
พี่เวียครับอย่างเด็กวัยเนี้ยคือหลายบ้านก็จะมีอาการแบบสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขายังเด็กเขามีอาการแบบ
ใช่ เป็นครับเป็นเป็นเป็นนิดๆหน่อยๆแต่แต่ไม่ได้เยอะนะครับ
ไม่รู้ว่าเด็ก
เรื่อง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 ของ
ไม่ได้
สะดุ้งอ่ะมันจะอยู่อีกสัก อีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าวิลินก็ไม่มากไม่มากแต่เขาเป็นคนไม่ชอบเสียงดังอยู่แล้ว
เออพี่เวย์ตอนนี้มันมีเรื่องของอากาศประเทศไทยที่มันร้อนมาก
ใช่ครับ
แล้วหลายคนห่วงเรื่อง heat stroke เรื่องอะไรอย่างเงี้ยกับลูกเราเรายังไงบ้างต้องอยู่ในห้องแอร์หรือยังไงไม่ออกข้างนอกหรือไงบ้าง
ใช่ครับ จริงๆแล้วถ้าร้อนมากๆผมก็จะไม่พยายามพาลูกออกมา
อืม
แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ ผมไม่ได้อยากให้ลูกอยู่ในห้องแอร์ตลอด
อืม
เนี่ยผมก็ ผมโชคดีที่ผมมีบ้านอยู่ที่เขาใหญ่ที่นครนายกมีบ้านที่ต่างจังหวัดที่อากาศค่อนข้าง
อ๋อ ค่ะ อ่า
flow หน่อยค่อนข้างแบบว่าถ่ายเทก็จะพยายาม
อ๋อ
ช่วงนี้ว่างไง
อ่า
ก็จะไปอยู่ต่างจังหวัดซะเยอะ
เออ
อากาศดีมากต่างต่างจังหวัดนะฮะ
ถ้าเวลาว่างก็คือจะพาลูกไปอยู่นู่นเลย
ใช่ครับก็คือสมมุติเอาจริงเดี๋ยวจบจบงานอีเวนต์
ค่ะ
ของหนังถึงวันที่แปดเนี่ย
อ่า
ช่วงสงกรานต์มันก็ไปแล้วไปยาวกลับ
ไปยาวเลย
เข้าเขาใหญ่ไปอีสานอะไรเงี้ยฮะไปอยู่อากาศดี
เออ เออ มีมีความเครียดเลยไหมไหมคะพี่พวกแบบ pollution อากาศแล้วก็สภาพความร้อนอะไรเงี้ยพี่เวีย
ๆก็นิดนึง นิดนึงครับนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับมันนะเพราะเราก็มีบ้านอยู่นี่เนาะ
อืม เออ
เราก็ต้องทำงานเนาะ
เออ
งานเราต้องทำงานที่ที่กรุงเทพอ่ะมันก็ต้องอยู่ให้ได้อ่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าอะไรที่มันเป็นพวก
อืม อืม
แกดเจิตหรือว่าพวกพวก
อ่าอ่า
เอ่อกรองอากาศเต็มบ้านนะ
อ่าตัวช่วย
ในรถเข็นมีทั้ง
<laughs> ช้อปปิ้ง
มีทั้งหนีบหนีบตรงนี้ให้ลูกดันเชื้อโรคลงพื้น
เออ เออ
มีตัวกรองอากาศเล็กๆเสียบใส่คาร์ซีทคือผมทำทุกอย่างให้แบบว่า
เออ มีหมด
ต้องแบบว่าพยายามแบบว่า save เขา
เคยนับไหมมีกี่เครื่องพี่เวียรอบตัวที่ใช้เนี่ยค่ะ
อย่างเวลาจะ
เต็มบ้าน หันไปเนี่ยโอ้ยมีแต่เครื่องกรองอากาศ
เออ
วางอยู่ทุกมุม ซึ่งมันก็ดีครับมันดีกับเราด้วยดีกับลูกด้วย
เออ อ่า
อย่างเวลาจะพาน้องออกไปไหนมาไหนเป็นแบบว่า outdoor อย่างนี้พี่เวียกับทางพี่วิกกี้ก็จะต้องแบบ
ก็จะมองแล้วว่าวันนี้หมอก
เออสภาพอากาศ
อืม
วันนี้เป็นยังไงบ้างเช็คอะไรเงี้ยเป็น
ข้างนอกต้องเช็คก่อนนะ
อืม
เป็นเป็นหมด ก็ดีครับดีดี
อย่างอืม อย่างเราเป็นผู้ชายพอมามีลูกปุ๊บมันก็เหมือนต้องละเอียดขึ้นทำการบ้านก่อนออกจากบ้านอย่างนี้ใช่ไหมพี่เวีย
ทุกอย่างมัน มันคิดคิดคิดให้ลูกเยอะมากขึ้น
เออเสียเวลาเยอะขึ้นไหมคะกว่าจะออกจากบ้านเมื่อก่อนเราปุ๊บปั๊บออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตอนแรกอ่ะใช้เวลาเยอะ
เออ
เดี๋ยวนี้เรามีกระเป๋าแบบว่าแพ็คไว้รอเลย
อ่า
เตรียมพร้อม
ใช่กระเป๋าใบนี้
ถุงยังชีพไม่รอละ
มีครับก็แค่แบบหยิบปึ้มไปได้เลย
เออ
เราเตรียมพร้อมเพราะเราจริงๆเราเป็นคนเร็วไงทำทำอะไรเร็วใช่
อืม เออ
มีลำดับแผนมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
เป๊ะเป๊ะได้เอาวิศวกรมาใช้แล้วนะ
เออ เออ
ลำดับความแบบปึ๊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 บเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆถ้าไม่ได้เป็นบทบาทพ่อก็จะไม่รู้ซึ้งคำว่าคำนี้เลยใช่ไหมพี่เวีย
ถ้าไม่ได้เป็นพ่อนี่ไม่รู้จริงๆนะฮะก็เลยนับถือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะเก่งมากครับ
เออ ค่ะ
โอเค
ดูซึมของความเป็นพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่เวีย
โอเค จบ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเฮีย
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง
ต่อไป คุณแม่
ใช่